ไม่จบง่ายๆ แอนนาฟาดอีกยก เตือนรอบนี้ระวังไม่เหมือนรอบแรก ดูเหมือนจะจบ แต่จู่ๆก็ฉายแววยังไม่จบ สำหรับประเด็นร้อนฉ่านักร้องหนุ่มนุ๊ก-ธนดล ศิริแวว ที่เมื่ออดีตแฟนเก่าแอนนาออกมาจัดเต็มจัดหนัก แฉเรื่องราวที่เริ่มต้นจากสาวแอนนา โดนแฟนคลับบางส่วนถล่มจนถึงขั้นโดนขู่ฆ่า และลามปามถึงครอบครัว โดยฝ่ายชายก็บอกให้ฟ้อง แต่ก่อนหน้านี้เธอก็ไม่ได้ตัดสินใจฟ้องใคร เพราะสงสารแฟนคลับ เห็นใจ พร้อมทั้งแฉว่าที่จริงแล้ว เธอกับนุกนั้นคบกันอยู่แต่เพิ่งเลิกกัน โดยที่ผ่านมาถูกรับบทเป็นเพียงคนคุย คนเลิกกันทั้งที่คบกันอยู่ ที่ผ่านมา support อะไรให้หลายอย่าง แต่ไม่เคยได้รับการ support อะไรจากฝ่ายชายเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่คบกันแรกๆที่นุกไม่มีอะไร จนกระทั่งวันนี้ที่มีทุกอย่าง ทางด้านนุ๊ก-ธนดลออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า ผมยอมรับความจริงครับ ขอให้ทุกอย่างสิ้นสุดและผ่านไปด้วยดี พร้อมทั้งบอกว่าหลายๆคนที่ถามว่าผมจบไหม ขอตอบว่าจบครับ และมีการแชร์คลิปนาทีที่นุกขอโทษแอนนากลางเวทีคอนเสิร์ต หลังจากเรื่องราวนี้เงียบไป จู่ๆทางด้านแอนนาก็ได้โพสต์ข้อความของตัวเองที่คอมเมนต์ใน ติ๊กต็อก หนึ่ง มีทั้ง ถ้ายังไม่จบก็ไปโหนกระแสนั่งคุยกันต่อหน้าไปเลยนะคะ ให้เขาได้พูดบ้าง เราพูดคนเดียวอาจจะมองว่าเข้าข้างตัวเอง อยากฟังเหมือนกันว่าต่อหน้าจะพูดว่าอะไร คลิปเสียงมันคือก่อนไปแฉอีก ถ้าเราจะทำร้ายใครคงพูดไปหมดในแฉ อันนี้เราระบายกับคนที่ไว้ใจ ใครจะรู้ว่าจะเอามาปล่อย ตอนไปแฉยอมรับว่ายังรักเขาอยู่ แผลสด ไม่กล้าพูดเรื่องแย่ๆที่เขาทำไว้ และตอบไม่ตรงคำถามบ้าง จุกอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเราได้อีก และ เอฟ ซี เอาไปลงกันสนุก จำคำนี้ไว้ คุณนั่นแหละที่จะทำให้ศิลปินตัวเองดูแย่ เพราะถ้าเราออกมาปกป้องตัวเองอีกด้วยความไร้หัวใจ มันจะไม่เหมือนรอบแรก